เจริญสุขเจริญพรสาธุชนคนโคราชบ้านเอง นะวันนี้ก็เป็นวันดี มี ที่โคราชมีปล่อยปล่อยโคถ่ายชีวิตโคที่เทอร์มินอลนะ เห็น
ครับ
โพสต์กันอยู่ ก็ เอาละอยู่ที่ไหนก็สามารถร่วมบุญได้ถึงจะมีถ่ายทอดทางซูมได้เหมือนกัน แต่แต่ช่องไหนไม่แน่ใจ เห็นมีคนส่งมาดูอยู่ อ่ะก็
ครับชุดนี้ แชร์ไปแล้วครับ
เนาะอ่า ก็ อ่ะสำหรับวันนี้ก็พบกับอาตมาอีกเช่นเคยนะในสถานีโลกสีขาวชาวโคราช อ่ะส่งสัญญาณสว่างจากแดนไกลประเทศเดนมาร์ก อ่ะส่งความสว่างจากเดนมาร์กก็ส่องไปถึงโคราช อ่ะความสว่างจากโคราชก็ส่องมาถึงเดนมาร์ก ส่องผ่านจากใจถึงใจจากหน้าจอซูมอืม ก็ นะเห็นเงาที่มันหมุนๆอยู่ข้างหลังนี่ก็อย่าตกใจเพลินตรงนี้เป็นกังหันลม กังหันปั่นไฟนะ เอ่อกังหันปั่นไฟซึ่งเป็นของวัดอืมก็ปั่นไฟฟ้าใช้เองกังหันใหญ่ๆที่เราเห็น อ่าตรงปากช่องนะอ่าใหญ่อย่างนั้นเลย ก็อยู่ในพื้นที่ของวัดแล้วก็เป็นของวัด อืม เนี่ยหมุนๆอยู่ข้างหลังอาตมาเนี่ยนั่นคือเงานะ หมุนไปทางขวาเลยนะ ดีมากเลย ก็ อ่ะเข้าเรื่องของเราวันนี้ ก็มีคำถามจากทางบ้านฝากมา ว่า จะแนะนำ หลานอืมนี่เป็นหลานนะ หลานวัยรุ่น เออวัยรุ่นนี่เอออายุเท่าไหร่ หลานวัยรุ่นอายุสิบสองขวบ อืม จะแนะนำหลานวัยรุ่นอย่างไรวัยสิบสองขวบ ให้รู้จักพบเพื่อน ในโรงเรียนที่มีทุกรูปแบบ เพื่อให้เขาปลอดภัยและมีหลักช่วยในการตัดสินใจ สิบสองขวบนี่ก็ปหกนะป ปห้าปหก เด็กประถมเนี่ย ถ้าจะถามว่าแนะนำอย่างไรทฤษฎีการแนะนำเนี่ยทุกท่านมีอยู่แล้ว นะ มิตรแท้มิตรเทียมเพื่อนดีเพื่อนไม่ดีนี่เราสามารถแนะนำได้แบบง่ายๆเลยก็ คนดีเป็นยังไงคนชั่วเป็นไงเราแนะนำได้แต่คราวนี้เนี่ย วุฒิภาวะของเด็กอายุสิบสองขวบอืม นี่ลองมองเราลองมองย้อนไป ถึงตอนที่เราอายุสิบสองขวบ แม้แต่อาตมาตอนอาตมาอายุสิบสองขวบเนี่ยนะ ครูก็สอนพ่อแม่ก็สอนพระก็สอนสอนหมดแหละอืมการคบเพื่อนไม่ดีเพื่อนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้หลีกห่าง อย่างอะไรก็ว่าไป แต่การที่วุฒิภาวะของเด็กอายุสิบสองขวบ แล้ว เข้าใจเข้าใจในที่นี้คือไม่ใช่เข้าหูนะ อ่าการสื่อสารด้วยภาษา บอก ให้เข้าใจด้วยการสื่อสารเนี่ย ถ้าเด็ก เป็นเด็กปกติที่ไม่มีความบกพร่องทางการรับรู้สื่อสารเนี่ยเด็กเข้าใจหมด จะบอกว่าเข้าใจไหมเด็กเข้าหูหมดอ่าเด็กฟังรู้เรื่อง อ่าฟังรู้เรื่องหมด แต่จะให้สิ่งที่เขาสิ่งที่เราบอกเข้าไปในหูแล้วเข้าไปที่ใจ ที่ว่าเข้าใจ แล้ว สามารถนำสิ่งที่เข้าใจไปตัดสินใจ ในการที่จะ คบเพื่อนใกล้ชิดสนิทสนมกับเพื่อนแบบไหน นะ อย่างที่อาตมาบอกว่า ทฤษฎีทุกท่านมีอยู่แล้ว นะ ว่าเพื่อนดีเพื่อนไม่ดีเป็นยังไง แต่เทคนิควิธีการที่จะให้เขานำสิ่งที่เข้าหูแล้วเข้าไปสู่ใจแล้วนำสิ่งที่ อยู่ในใจนำมาตัดสินใจในการที่จะหลีกห่างเพื่อนอย่างนี้เข้าใกล้เพื่อนเพื่อนอย่างนี้ วิธีการที่ทำให้เขา ทำได้อย่างนั้น ก็คือ ให้เขาใจใสๆหรือเรื่องนี้ก็เคย เคยตอบไปเมื่อคลิปก่อนๆละ นะคำถาม คนละอย่างแต่วิธีการจะเหมือนกัน จะโยงเข้ามา พระดำรัสที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนพระภิกษุนะ พระองค์ก็จะตรัสสอนว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงทำสมาธิ เมื่อใจเป็นสมาธิย่อมรู้ตามความเป็นจริง ความเป็นจริงในที่นี้คือ ความจริงอันประเสริฐคือ อริยสัจสี่เลยถึงขั้นจะบรรลุมรรคผลนิพพานแต่พระดำรัสนี้สามารถนำมาบูรณาการใช้กับเด็กสิบสองขวบได้หรือไม่ได้ ทำยังไงจะให้เด็กเขารู้ตามความเป็นจริงว่าเพื่อนนี้ควรคบเพื่อนนี้ไม่ควรคบ ตามที่คุณพ่อคุณแม่ บุพการี ลุงป้านะอา อาปู่ย่าตายายแม้แต่พระบอก เข้าหู ทำไงจะให้สิ่งที่เข้าหูเข้าไปในใจแล้วทำไงสิ่งที่อยู่ในใจนำมาตัดสินใจ ใช้ ให้เกิดประโยชน์ ในการเลือกคบคน ก็คือทำยังไงให้เด็กเขาใจใสอืม นะ ถ้าเด็กใจใสๆเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าเด็กบางคน นะเด็กบางคนขี้อายเด็กบางคน อ่าไม่กล้าแสดงออก เด็กบางคน เป็นคนเก็บกดเด็กบางคนเป็นคนอื่นๆถามก็ไม่ตอบนะ อาการเหล่านี้เนี่ยมันมาจากความใสของจิต เด็กคนไหนใจใสๆเนี่ย จะกล้าแสดงออกกล้าแสดงความคิดเห็น มีเหตุมีผลมีหลักมีการนะ เพราะเด็กใจใส เด็กใจใสก็มาจากสภาพแวดล้อม สิ่งที่มากระทบตากระทบหู อ่า ต่างๆสภาพแวดล้อมตั้งแต่ตื่นนอนอยู่ในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ ที่พูดจาด้วยวาจาสุภาพเป็นแบบอย่างที่ดี นะพากิจกรรมที่ทำให้เกิดสติปัญญาใจผ่องใส ถ้าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ใจผ่องใส อะไรดีอะไรไม่ดีนะ เพราะความที่ใจใสจะสามารถแยกแยะตามความเป็นจริง อย่างตัวอาตมานี่ สมัยสิบสองขวบ ก็ยังไม่รู้วิธีว่าใจหมองใจใสคืออะไรนะ แต่ก็แต่ก็สามารถยังแยกแยะได้ว่า อ่า อันนี้สุขอันนี้ทุกข์อย่างเช่นเข้าใกล้เพื่อนคนนี้แล้วมันทุกข์เนี่ย เพื่อนคนนี้ชอบบูลลี่เพื่อนคนนี้ชอบอย่างนั้นอย่างนี้เรารู้สึกไม่ work เข้าใกล้อย่างนี้แล้วเราเป็นทุกข์อ่าไม่เราก็ไม่อยากยุ่งด้วยเออคนนี้เป็นคนดีเป็นคนไม่ อ่าไม่แกล้งเพื่อนเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนอะไรต่างๆอ่ะเราก็อยากเข้าไปคบค้าสมาคมด้วย อ่ะ แต่ถ้า เด็ก นะ สิบสองขวบเนี่ย มีใจที่ผ่องใส และมีการรับรู้ข้อมูลจากผู้ปกครองบุพการี ถึงตามทฤษฎีมิตรแท้มิตรเทียม อันนี้ทุกท่านมีทฤษฎีกันหมดอยู่แล้วมิตรแท้มิตรเทียมเพื่อนดีเป็นยังไงเพื่อนไม่ดีเป็นยังไงใช่ไหมเอ่ย แต่ สิ่งที่ยากกว่าการแนะนำทฤษฎีนี่คือวิธีการที่ทำให้เด็กเข้าใจผ่องใส ตามหลักทฤษฎี จะให้เด็กใจผ่องใสมีกิจกรรมพาไป ประกอบทานกุศลการเสียสละ การบริจาคนะคือการให้เนี่ย การให้ แบ่งปัน ทำให้ใจใส มีอะไรอีก การ รักษาศีลอืม อ่าบางทีพาเด็กมาท่องปาณาติปาตาเนี่ยเด็กไม่เก็ตนะมันยังไงท่องแล้วยังไง นะนกแก้วนกขุนทองรักษาศีลแล้วมันใจใสได้ยังไงอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองที่จะหาเหตุผลมาอธิบายว่าอืมถ้าเมื่อเราไม่ไปทำร้ายใคร คนก็จะไม่มีใครมาทำร้ายเรานะ เราไม่ไปเบียดเบียนทรัพย์สินเงินทองใครก็จะไม่มีใครมาเบียดเบียนทรัพย์สินเงินทองเรา เราไม่ไปประพฤติผิดในบุตรภรรยาสามีของใครก็จะไม่มีใครมาประพฤติผิดในบุตรภรรยาสามีของเรา เราไม่พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ ก็จะไม่มีใครมาใช้คำพูดที่จะมาหักรานประโยชน์เรา เราไม่ไปทำไปเสพสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษ ที่ทำให้เรา อ่าเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา เราก็จะเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะถ้าสามารถ ให้เหตุผล แห่งการรักษาศีล ให้สามารถเด็ก สามารถตรองตามเห็นประโยชน์นะว่าอ๋อรักษาศีลข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วมันดีอย่างนี้ เห็นแบบ ด้วยสติปัญญาว่าอืม ตัวอย่างคนผิดศีลเป็นอย่างนี้อ่ะคนมีศีลเป็นอย่างนี้ แล้วเด็กน้อมนำรักษาตาม ใจก็จะผ่องใส นะ โดยธรรมชาติเลยเมื่อเห็นคุณและเห็นโทษ โทษแห่งการผิดศีลและคุณแห่งการรักษาศีล ก็จะใจใส นะ นี่นี่คือเหตุ ข้อที่สองแห่งการ ช่วยให้เด็กใจใสได้ แล้วเรามาดูประการที่สามคือภาวนา ภาวนาเนี่ยแปลว่าทำให้เกิดทำให้มีทำให้เจริญ การภาวนานั้นเป็น อุบายวิธีทำให้ใจผ่องใส และการภาวนาที่ ชาวไทยนิยมก็คือการสวดมนต์ นะ การสวด เพราะการสวดมนต์เนี่ยจิตจะจดจ่อ อยู่ในบทที่สวด นะ อยู่ในบทที่สวดแล้วก็ ไม่ไปวอกแวกเรื่องอื่น นะคือใจเป็นสมาธินั่นเอง หรือการภาวนาอย่างอื่นล่ะ การ นั่งหลับตาพุทโธสัมมาอรหังนะ ก็เป็นอุบายวิธีหนึ่งที่ทำให้ใจใส แต่ว่าใจจะใสคือเมื่อได้พบกับความสงบภายใน นั่งแล้วเด็กเนี่ยเด็กสิบสองขวบเนี่ยดูไม่ยากนะ ว่าว่าใจสงบใจไม่สงบตอนเขาหลับตาลืมมาดูหน้าถ้าหน้าตาดูมีความสุขนะใจเด็กสงบนะ ถ้าหน้าตาอมทุกข์ บางทีไม่ใช่เด็กผู้ใหญ่ก็ดูออก ดู ดู ดูสีหน้าตอนหลับตานะคนใจสงบมีความสุขนี้ก็จะแสดงออกมา จากหน้าภายใน เพราะใจใสด้วยทานกุศลศีลกุศลและภาวนากุศล ถ้าคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายผู้ปกครองสามารถ น้อมนำวิธีนี้ให้เด็กได้ประพฤติปฏิบัติเด็กสิบสองขวบเนี่ย ได้ประพฤติปฏิบัติแล้วใจผ่องใส เพราะใจผ่องใส อะไรที่เข้ามาถูโสตประสาท อ่าเพื่อนอย่างนี้ดีนะเพื่อนอย่างนี้ไม่ดี อ่าเพื่อนดีลักษณะเป็นอย่างนี้ เพื่อนไม่ อย่างนี้ อ่าเพื่อนดีควรคบเพื่อนไม่ดีควรห่าง ควรห่างนะอย่าบอกว่าเกลียด เพราะเด็กก็คือเด็กนะถ้าบอกว่าโอ้ยคนนี้ไม่ดีอย่าเข้าใกล้กลายว่าเด็กเดี๋ยวก็จะกลายเป็นโอ้ยคนนี้เป็นผู้ร้ายหรือเป็นปีศาจอะไรหรือเปล่านะ แล้วบอกว่าอ่าการ การ ไม่คบไม่เข้าใกล้คืออะไรก็ ไม่ไปไหนมาไหนด้วยไม่ไปนั่งใกล้แต่ถ้าเจอกันทักทายมีอะไรแบ่งปันกันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะแค่ไม่เข้าไปซึมซับความไม่ดี เด็กจะคิดได้ และ ก็ต้องใจเขาต้องใส นะเพราะเด็กก็คือเด็กวุฒิภาวะของเด็กอายุสิบสองขวบเด็กประถมอืม นะ แต่ว่า ใจที่ผ่องใสก็เหมือนเป็นวัคซีนนะ เป็นวัคซีนเป็นเครื่องป้องกันที่จะทำให้เขาปลอดภัย และสามารถตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนสำเร็จได้ด้วยใจนั่นเอง ก็จะมีอีกหลายกรณีตัวอย่างเนี่ย อ่าไม่ใช่แค่เรื่องการคบเพื่อนในโรงเรียนนะ เด็กวัยสิบสองขวบ นะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยกำลัง มีการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนทางอารมณ์ทางความคิด นะ บางทีนี่ก็ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนี่ก็จะสื่อสารไม่ค่อยลงตัวนะ เด็กมักจะเชื่อเพื่อนมากกว่าด้วยอืม เพราะว่า อยู่กับเพื่อนทั้งวัน อ่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านก็แค่ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็หลังเลิกเรียนแค่นั้นเองนะ นั้นแต่ถ้าสามารถทำให้เด็กเขาใจใสได้ คนใจใสมักจะตั้งอยู่ บนความอ่าตั้งอยู่ในการที่มีเหตุและมีผล คนมีเหตุมีผลเนี่ย นะ ก็คือจะไม่ตามอำนาจความคิด นะตามอำนาจความคิดหรือในภาษาที่ผู้ใหญ่เข้าใจก็คือไม่ตามกิเลสนั่นเอง นะ อยากฉันอยากจะพูดอย่างนี้เอาพูดไปฉันอยากจะทำอย่างนี้ทำไป นะฉันพอใจจะคบกับคนนี้อ่ะฉันก็คบไปบางทีไม่มีเหตุมีผล การที่ไม่มีเหตุมีผลเพราะไม่รู้เท่าทันความคิด การที่ไม่รู้เท่าทันความคิดก็เพราะว่าใจไม่ผ่องใสนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้น ในทางกฎหมายเนี่ยเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสองขวบลงมาเนี่ย นะ สิบเอ็ดขวบเก้าขวบสิบขวบ นะ ยิ่งถ้าต่ำกว่าเก้าขวบไปเนี่ยไปทำความผิดอะไรคือไม่ต้องรับโทษอืม ไม่ต้องไปเข้าฐานพินิจนะเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะกฎหมายยังเข้าใจอยู่ว่าเด็กก็คือเด็กสติสัมปชัญญะความนึกคิดความเป็นเหตุเป็นผลนั้นยังไม่แก่กล้าพอ แต่อย่าลืมนะว่า เด็กบางคน มีความคิดมีเหตุมีผลยิ่งกว่าผู้ใหญ่ เพราะสิ่งนั้นคือเป็นอาการที่ความใสของใจนั่นเอง นั้นถ้าจะมองข้าม กายมนุษย์ อายุมากอายุน้อยนะจะเด็กหรือจะผู้ใหญ่ก็ตาม แต่ สิ่งสำคัญที่จะเป็นตัว ช่วยให้เกิดความมีเหตุมีผลความยับยั้งชั่งใจ ความ การพิจารณาตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งตั้งอยู่บนหลักการแห่งเหตุและผล เหตุและผลก็คืออันไหนสุขอันไหนทุกข์อันไหนมีประโยชน์อันไหนมีโทษ จะ ใจต้องใสนั่นเอง เพราะฉะนั้นหลักการนี้โอวาทโมกข์นะ ชั่ว สั่งสมคุณความดีและให้ผ่องเพราะฉะนั้นหลักการที่จะทำหน้าที่ กัลยาณมิตรให้กับ วัยรุ่นฟันน้ำนมวัยสิบสองขวบเลยนะ ก็ยังอยู่ในหลักการโอวาทปาติโมกข์นั่นเอง ก็คือ เพื่อให้เด็ก ตั้งอยู่บนฐานของความมีเหตุมีผล จึงต้องเอาหลักการตรงนี้ไปใช้คือ เอาการละชั่ว ทำความดีทำใจให้ใส ละชั่วคืออะไรอ่าคืออกุศลกรรมบทสิบอย่าไปทำ อ่าการทำความดีก็คือ กุศลกรรมบทสิบและบุญกิริยาวัตถุสิบ นะทั้งสองประการนี้ก็จะประมวลรวมมาเป็นการความผ่องใสของใจ เมื่อเด็ก นะได้ประพฤติปฏิบัติ ข้อปฏิบัติที่ทำให้ใจผ่องใส นี่แหละความมีเหตุมีผล นะ การตัดสินใจที่จะคบเพื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล ก็จะ เป็นไปโดยอัตโนมัติ นะเป็นไปโดยอัตโนมัติ ของเด็กเขานั่นเอง นั้น บุคคลสำคัญก็คือคนที่อยู่ใกล้ตัวเด็ก ผู้ปกครองนะ คุณครูผู้ปกครอง อ่าญาติพี่น้องที่บ้าน ที่จะทราบที่จะสามารถ หยิบยื่นความใสของใจ วิธีการที่ทำให้ใจผ่องใสให้กับเด็กได้ ขนาดไหน แต่ปัญหาหลักปัจจุบันเลยนะ เด็กปัจจุบัน อยู่กับ โทรศัพท์มือถือและวิดีโอเกม <laughs> อันนี้เป็นปัญหานะก็จะมีมีคำถามตามมาว่าทำยังไงจะให้เด็ก นะออกห่างจากตรงนี้ ไม่ไปยุ่งกับตรงนี้เพราะบางทีไปยุ่งตรงนี้มากๆปุ๊บใจหมองนะ ไปเล่นเกมมากๆใจหมองเพราะใจหมองปุ๊บเนี่ยสติสัมปชัญญะ ความมีเหตุมีผล เป็นอันจบไปเลย เพราะมีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยมาปรึกษาอาตมาเยอะมากว่าลูก อยู่กับเกม แล้ว พอไม่ให้เล่นก็เกิดการโมโหเกิดการเถียงถึงขั้นลงมือตีพ่อตีแม่เลย นะ แต่ยังเป็นเด็กอยู่นะมือยังเล็ก แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้วอือหือขนาดแค่นี้ยังคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วการที่จะไปแนะนำว่าเพื่อนดีเพื่อนไม่ดีนี้เป็นอันไม่ต้องพูดถึง อ่านั้นตรงนี้เนี่ย ก็จะต้องเริ่มตั้งแต่แบบเบาะ แต่ถ้า อายุสิบสองขวบแล้วเนี่ยยังพออันนี้ได้อยู่นะถ้ามีไม้เด็ดในการที่จะ ให้เด็กอยู่ในกติกา เพราะคุณพ่อคุณแม่นี่ชื่อว่า ถือถือไพ่ที่เหนือกว่าเพราะเพราะเป็นคนให้ค่าขนม <laughs> เป็นคนให้ค่าขนม นะ ก็ตั้งกติกาทำไงก็ได้ให้เด็กอยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบที่จะสามารถควบคุม การใช้ โทรศัพท์มือถือหรือการเล่นเกมได้ แบบที่ไม่ใช้วิธีการที่รุนแรงไม่ทำร้ายร่างกายและจิตใจเด็กนะ เพราะว่าถ้าไปตีไปตะคอกไปเสียงดังเด็กก็จะยิ่งใจหมองบางทียิ่งหมองปุ๊บก็ยิ่งต่อต้าน แต่ถ้าเด็กยังเล็กอยู่ยังเป็นเด็กอนุบาลนะ อ่ายังเป็นเด็กเล็กเด็กอนุบาลเนี่ย ยังสามารถ ค่อยๆหยิบยื่นเหตุและผลปลูกฝังสิ่งที่ดีงาม และน้อมนำ กระทำวิธีการให้ใจผ่องใส นะ ให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา พอใจใสเนี่ย กฎกติกาอะไรก็คุยกันง่ายนะ จะคุยกันง่ายมากเลย อืมแต่ส่วนใหญ่นี่คือ อ่าคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ปกครองสไตล์ไทยนี่รักลูกรักหลานในทางที่ผิดก็จะมักจะตามใจ พอตามใจปุ๊บไม่ตั้งอยู่ในหลักการของเหตุและผล และไม่น้อมนำ อ่า การละชั่วทำดีทำใจให้ใสและก็ไม่ได้พาเด็กชำระจิตใจให้ผ่องใสอยู่เนืองนิด พอถึงจุดหนึ่งตามใจมากๆก็จะติดเป็นนิสัยเมื่อติดเป็นนิสัยก็จะเอาแต่ใจ พอเอาแต่ใจก็จะคุยกันไม่รู้เรื่อง เมื่อมีการขัดอกขัดใจก็จะมีการต่อต้านทันที นะ เพราะฉะนั้น ก็นี่แหละ พุทธวิธีในการเป็นกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณมิตรให้กับคุณหลาน ที่อายุสิบสองขวบ ถ้าจะมาเริ่มตอนสิบสองขวบนี่ก็ ก็จะ อ่าก็จะต้องมีความอดทนนิดนึงนะ เพราะเด็กก็กำลังกำลังมีความคิดกำลังมีการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนทางร่างกายทางความคิดเนี่ย แต่ถ้าปูพื้นฐานมาตั้งแต่เล็กๆแล้วก็จะง่าย นะใจใสมาตลอดใจใสมาตลอด นะ เป็นเหตุเป็นผลอืม ซึ่งวิธีการตรงนี้เนี่ย ประเทศไทยของเรานี่ถือว่า อ่าอยู่กับหลักคำสอนก็จริงแต่ว่าไม่ได้เอาหลักคำสอนนี้มาใช้ในครอบครัว แต่สำหรับ ทางประเทศแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กไปถึงฟินแลนด์นะไอซ์แลนด์เนี่ย ประเทศเหล่านี้ค่อนข้างมี คุณภาพทางการศึกษา อืม เด็กค่อนข้างมีความสามารถ นะอย่างส่วนตัวอาตมาเองเนี่ยพูดภาษายังพูดภาษานอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กไม่ได้ แต่เด็กๆพูดภาษาอังกฤษได้เก่งมาก นะใช้ใช้ภาษาอังกฤษในการที่จะ ผูกมิตรกับเด็กๆอายุสักแปดขวบขึ้นไปเนี่ยจะพูดภาษาอังกฤษได้แบบ แบบเหมือนเด็กอังกฤษเลยอืม แต่อาตมาพูดภาษาท้องถิ่นเขาไม่ได้แต่ว่าภาษาอังกฤษเราคุยกันรู้เรื่องนะ ก็ถามว่าเอ๊ะแล้วที่นี่เขาปลูกฝังกันยังไงแล้วพ่อแม่ผู้ปกครอง ทำกติกากับเด็กๆแล้วเด็กๆเขาก็จะเป็นคนที่มีเหตุมีผล อืม ใจใสนะ ใจใสก็มาจากสภาพแวดล้อมทางครอบครัวสังคมประเทศชาตินะ ซึ่งวิธีการนี้ก็ เป็นมาตั้งแต่พ่อแม่ผู้ปกครอง นะพ่อแม่ผู้ปกครองก็ได้รับการปลูกฝังมาอย่างนี้นะต้องรักษาใจเด็กต้องปลูกฝังวินัยให้กับเด็กต้องมีเหตุมีผลกับเด็ก ไม่ตะคอก อ่าแล้วก็จะบอกให้ทำอะไรก็ต้องมีเหตุมีผลไปรับรองในเรื่องนั้นอืม นะ ซึ่งถ้าครอบครัวใด ทำร้ายจิตใจเด็ก ทำร้ายร่างกายหรือจิตใจเด็กคือไปขัดใจเด็กแบบไม่มีเหตุผล เด็ก ไปฟ้องครูอ่าหรือบางทีเด็กมีอะไรก็ไปคุยกับเพื่อนไปคุยกับครูนะ แล้วถ้าส่วนใหญ่ถ้าคุณครูหรือเจ้าหน้าที่รัฐเขารู้เข้าว่าอืมบ้านนี้ ทำให้เด็กเสียนิสัยอ่าบ้านนี้ ทำให้เด็ก อ่าใจเศร้าหมองอ่าเด็กไม่มีความสุข นะโดนขัดใจหรือโดนทำอะไรต่างๆก็ดีเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐ จะไปยึด เด็กจากพ่อแม่ อืม ยึดมาเลยยึดไปไหน ยึดไปดูแลเองแล้วก็หาครอบครัวอุปถัมภ์ที่พร้อมที่จะดูแลทั้งร่างกายและจิตใจและปลูกฝังระเบียบวินัยให้กับเด็ก นี่นะทางประเทศแถบที่เขาเจริญแล้วเขาจะอย่างนี้เพราะเขามองว่าเด็ก นั้นเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า ถ้า ผู้ปกครอง ไม่มีความสามารถในการที่จะเลี้ยงเด็กให้เป็นคนดีได้ เขาต้องยึดเด็กไปให้คนอื่นเลี้ยงเพราะอะไรเอ่ย จะกลายเป็นปัญหาสังคมในอนาคต ถ้าเด็กโตขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุไม่มีผล เอาแต่ใจ ไม่มีระเบียบวินัยหรือโดนทำร้ายจิตใจทำให้เด็กใจเศร้าหมอง เป็นกฎหมายของแถบนี้เขาจะไม่ให้เลี้ยงเลย เพราะฉะนั้นสังคมไทยเนี่ย เดี๋ยวกำลังจะก้าวไปสู่จุดนั้น แต่เราลืมไปว่านะเราลืมไปว่าเรามีหลักคำสอนของพุทธเจ้ามีหลักโอวาทปาติโมกข์นะ ละชั่วทำดีทำใจให้ใสเนี่ย เพียงแค่ปลูกฝังเรื่องนี้ให้กับเด็กตั้งแต่ตัวเล็กๆนะ ละชั่วยังไงทำความดียังไงทำใจให้ใสยังไง คนดีเป็นยังไงคนชั่วเป็นยังไง คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทั้งหลายมีความรู้ตรงนี้ ขาดเพียงอย่างเดียวคือไม่รู้วิธีทำให้เด็กใจใส เด็กใจใสเนี่ยสำคัญมากเมื่อเด็กใจใสก็มีเหตุมีผลมีสติปัญญาสามารถแยกแยะความดีความชั่วแยกแยะความสุขความทุกข์และสามารถตัดสินใจในการที่จะเลือกคบเพื่อนที่จะนำตนไปสู่ ความสุขและความเจริญในชีวิตในอนาคต ที่สำคัญเลยห้ามตะคอกเด็ก <laughs> ห้าม เด็ดขาดเพราะเด็กโดนตะคอกแล้วใจหมอง ห้ามขัดใจ พอเด็กโดนขัดใจแล้วใจจะหมอง อ่ะแล้ว แล้วจะไม่ขัดใจเด็กก็ต้องทำยังไง ก็ต้องมีอุบายวิธีทำไงให้เด็กเข้าใจเหตุและผล นะ อยู่ที่กติกาของบ้านนั่นเอง กติกาของบ้านถ้าอย่างนี้ปุ๊บอ่าเธอต้องเจออย่างนี้ <laughs> นี่นะอ่าเล่นเกมมากไปใช่ไหมอ่ะผิดกติกานะอ่าค่าขนมโดนหัก อ่าหรืออะไรอ่าโทรศัพท์มือถือโดนยึด แล้วเด็กต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ ในการที่จะดูแลบ้านด้วย ก็ ลองน้อมเทคนิควิธีนี้ไปใช้ดูกับวัยรุ่นฟันน้ำนมอ่ะอายุสิบสองขวบนะ ทำให้เด็กใจใส ก็หยิบยื่นทฤษฎีไปว่าเพื่อนดีเป็นยังไงเพื่อนไม่ดีเป็นยังไงอ่ะเพื่อนไม่ดีเนี่ยไม่ดีเพราะอะไรเพื่อนที่ดีดีเพราะอะไร อ่ะคบเพื่อนที่ไม่ดีแล้วต้องไปเจอกับอะไรคบเพื่อนที่ดีแล้วจะเจอกับอะไรนะ บอกเหตุผลอย่างนี้ เด็ก ได้ยินเหตุผลเข้าไปในหู ถ้าเด็กใจใสเหตุผลที่เข้าหูก็จะเข้าไปในใจ แต่เด็กใจใสสิ่งที่อยู่ในใจก็จะสามารถนำมาตัดสินใจ แล้ว ดำเนินชีวิตไปสู่ความ สุขและความเจริญนั่นเอง ก็ขออนุโมทนากับคำถาม นะที่ถามมาวันนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่าน ขอความรื่นเริงบันเทิงจิตความสมปรารถนาดังใจคิด ขอให้มีสติปัญญา สามารถทำหน้าที่กัลยาณมิตร ให้กับ ทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะวัยรุ่นฟันน้ำนมนะ ตั้งแต่ วัยอนุบาลยันถึง วัยประถม นะ สามารถน้อมนำวิธีการละชั่วทำดีใจใสให้เป็นแบบอย่าง แก่ ลูกหลานญาติมิตรให้พบความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นะ ใจสงบสว่างไสว ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อเทินเจริญพร
สาธุ กราบขอบคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
สุขสงบสว่างไสวสมความปรารถนาดังใจทุกประการเทอญ